สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot 99 นะคะ ในวันนี้เราจะมาทำคลิป ไพ่เล่าเรื่องกัน ไพ่เล่าเรื่องของวันนี้นะคะ เขากระวนกระวายใจเฝ้าคิดแต่เรื่องคุณหวงคุณเหมือนคนบ้ามา เขาคนนั้นคือใครคะ ไพ่เล่าเรื่องวันนี้อยากจะสื่อพลังงานของคนวันอะไรธาตุอะไร ให้คุณได้รับรู้มา เปิดไพ่ดูพลังงานไปพร้อมกันเลยนะคะ ไพ่เล่าเรื่องวันนี้ ใครกันคะที่ กระวนกระวายใจ เฝ้าคิดเรื่องคุณหวงคุณ เหมือนคนบ้าแล้วตอนนี้มาดูกัน ไพ่เล่าเรื่อง เดี๋ยววันนี้จะเปิดไพ่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เปิดไพ่ไปเรื่อยๆ เอาตามที่ไพ่ท่านอยากจะสื่อ ให้หมอการเปิดแค่ไหน จะไม่ฟิกจำนวนไพ่นะคะ เปิดไปตามหน้าไพ่เลย ไพ่อยากบอกเรื่องราวมากน้อยแค่ไหน มาดูกัน มาเปิดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใครกันคะที่กระวนกระวายใจ คิดเรื่องของคุณ หวงคุณ เหมือนคนบ้า เป็นชาวธาตุดิน Page of Pentacles คนคนนี้อ่อนกว่าคุณนะ อ่อนกว่าคุณในด้านอายุ ด้านความคิดก็ได้ ถ้าอายุเท่ากัน คือไม่ว่าคนคนนี้จะ อายุแค่ไหน แต่ความคิดความอ่าน ดูเป็นเด็ก ในเรื่องของความรักนะคะ แต่เป็นคนที่หัวดี เป็นคนที่ฉลาดในเรื่องการทำมาหากิน ในเรื่องการทำงาน ในเรื่องการ หารายได้เนี่ย ยอมรับว่าฉลาด แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ย ง้องแง้งค่ะ พลังงานแบบนี้น่าจะทำงานในด้านของการวางแผน สายอาชีพไปได้หมดนะคะ แต่ที่แน่ๆ เป็นคนที่หัวดี หัวดี ต่อยอด รายได้เก่ง พลังงานอย่างนี้น่าจะเป็นงานที่ไม่ลำบาก น่าจะเป็นงานที่ใช้ความคิดไม่ได้ใช้แรง เป็นชาวราศีพฤษภได้ไพ่เล่าเรื่อง เป็นคนดี เป็นคนมีศีลธรรมในใจนะ เอาจริงๆ คนที่กระวนกระวายใจ ในเรื่องคุณเนี่ย ตอนนี้เหมือนเป็นฟีลของคนที่หันหน้าเข้าหาธรรมะก็ได้นะคะ พยายามจะเอาธรรมะเข้าข่มในด้านกิเลสอะ ในด้านความรู้สึก ในด้านอารมณ์ที่มีต่อคุณ ก็เลยต้องพยายามหาอะไรมายึดเหนี่ยวจิตใจ พลังงาน คนคนนี้อาจจะเป็นสายมูได้นะคะ ตามหน้าไพ่มีความรู้นะ เรียนสูง ไพ่ขึ้นอย่างนี้จบระดับด็อกเตอร์ได้เลยนะคะ ถ้าเรียนไม่ถึงก็ความรู้เยอะ ความรู้เยอะสอนคนอื่นได้ เป็นพลังงานของคนที่ เป็นสื่อกลางอะค่ะ เป็นคนที่ต้องถ่ายทอดสิ่งดีๆ เป็นคนที่ต้องให้ข้อคิดคนอื่น ชี้แนะคนอื่น ทำเพื่อส่วนรวมอย่างนี้ก็ได้ เป็นนักสังคมสงเคราะห์ก็ได้นะคะ Ten of Wands เป็นชาวธาตุไฟที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบ เป็นคนภาระเยอะ เป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบชีวิตของ คนอื่นๆที่เกี่ยวพันกับชีวิตของคนคนนี้ เป็นคนมีภาระ หรือไม่งั้นคนคนนี้ก็เป็นคนมีครอบครัว เหนื่อยชีวิตเหนื่อย เหนื่อยตั้งแต่วัยรุ่นอย่างไร ปัจจุบันก็เหนื่อยเหมือนเดิม ไม่ค่อยจะได้ทำอะไรเพื่อตัวเอง ทำทุกอย่างก็เพื่อคนอื่น เพราะว่าตัวเองเป็นผู้นำ ตัวเองเป็น หัวหน้าครอบครัว พลังงานดูแล้วแบบ เป็นฟีลของคนที่ไม่สามารถทำอะไรตามอำเภอใจได้อะ ต่อให้ใจจะอยากทำอีกอย่าง แต่ด้วยความคำว่าภาระหน้าที่อะค่ะ มันจะต้องบีบให้คนคนนี้ต้องทำแบบนี้ คนนี้อาจจะทำ ถ้าตามรูปเนี่ยหมอมองว่าทำสวนผลไม้ ปลูกแตงโม ปลูกเมลอนอะไรอย่างนี้ป่ะคะ ปลูกแคนตาลูปอย่างนี้ก็ได้นะ เอาจริง เป็นคนที่ ชอบทำการเกษตร <laughs> ถ้าตามหน้าไพ่ จริงๆพลังงานการเงินเหมือนเป็นคนที่เพิ่งเริ่มจะสร้างเนื้อสร้างตัว กำลังเก็บหอมรอมริบ กำลังจะเริ่มขยับฐานะจากความลำบากขึ้นมาสู่คำว่าสบายก็ได้พลังงานนะคะ ดูแล้วดีนะ เป็นคนทำมาหากินคนนึงอะค่ะ คนที่กระวนกระวายเรื่องคุณเนี่ย อาจจะมี คือ ทำสวน ผลไม้ก็จริง แต่ว่าทำทีหลักร้อยไร่อย่างเงี้ย มันก็ระดับส่งออกเลยนะคะ ส่งออกระดับประเทศเลยนะ ก็เศรษฐีเหมือนกันนะพูดถึงอะ ถ้าคนคนนี้มีที่ดินเยอะนะคะ แต่สมัยนี้ไม่มีที่ก็ไปเช่าที่ปลูกได้ ก็อยู่ที่ความสามารถของคนคนนี้ค่ะ แต่ว่าไพ่ขึ้นเป็นคนฉลาด เป็นคนรู้จักหาเงิน อาจจะเป็นคนคิดแต่ไม่ลงมือทำอย่างนี้ก็ได้ เป็นคนจิตใจดีนะเนี่ย คนที่กระวนกระวายเรื่องคุณเนี่ย คนคนนี้เป็นฟีลผู้ให้อ่ะ คุณดูสิ ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่าค่ะ แบบไม่เบรกด้วย เหมือนกับว่าพอใจอยากให้ก็ให้อ่ะ โดยที่ไม่นึกถึงตัวเอง คนคนนี้น่าจะใช้ของ ไม่ถึงขั้นติดแบรนด์นะคะ แต่ว่าในตัวจะต้องมีแบรนด์เนมอะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าติดแบรนด์จ๋าเลยนะ แต่เป็นคนแต่งตัวดี ค่อนข้างเป็นคนที่ จะต้อง เป๊ะในเรื่องของ รูปลักษณ์ภายนอกเหมือนกัน เสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยต้องดูดี แล้วยิ่งถ้าต้องออกไปสังคมไปเจอคนหมู่มากนะคะ จะเป็นทางการไม่เป็นทางการก็ตามคนคนนี้จะแต่งตัวดี หมอมองว่าเป็นคนที่แต่งตัวดี จิตใจดี ทำมาหากินเก่งสุจริต มีศีลธรรม แต่เป็นคนมีภาระ เป็นคนมีภาระวางไม่ได้ เพราะ ถ้าวางแล้วคนข้างหลังจะลำบากแล้วก็เดือดร้อน ดูแล้วก็เหมือนเป็นฟีลของคนที่ทำเพื่อคนอื่น พลังงาน มา เปิดไพ่ไปต่อเลยค่ะ เป็นชาววันพุธได้ ฉลาดอ่ะ โอ้ คนคนนี้ทำไมดูไพ่แล้วมีแต่ไพ่ดีๆขึ้นเยอะจังเลยอ่ะ คุณเจอคนที่มีความเฉลียวฉลาดขั้นสุดเลยนะคะ The Magician เนี่ย เป็นนักวิชาการ เป็นคนหัวดี พูดจาดีด้วยวาทศิลป์ดี สายอาชีพทำได้หมดเลย ทำได้หมดเลย หาเงินจากความสามารถจากความฉลาดของตัวเองก็ได้ จบมาอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่ง ไม่จำเป็นต้อง ทำงานตามสายตรงที่ตัวเองจบมาเสมอไป แต่จะเป็นคนที่หัวไวมาก เซนส์แรง อ่านคนออก มองคนเป็น วิเคราะห์คนได้ เป็นพลังงานของคนที่มีสติปัญญาล้ำอะค่ะ แล้วแถมมีพลังงานความดีในตัวอีก โอ้ คุณทำให้คนที่มีความดีขั้นสูงกระวนกระวายถึงตัวคุณได้เนี่ย แสดงว่าคุณจะต้องเป็นคนที่มีดีมากๆนะคะ พลังงาน แรงดึงดูดในตัวคุณต้องสูงอะ ไพ่ขึ้น หมอมองว่าไพ่ขึ้นดี แต่คนคนนี้ ก็เป็นคนที่เคยเดินจากคุณไป โดยที่ไม่มีเหตุผล โดยที่ เอาตรงๆนะคะ ใจจริงคนคนนี้ไม่ได้อยากจากคุณ แต่มันมีเหตุผล มันมีอะไรที่มันสำคัญน่ะ ที่มาเป็นตัวบีบรัด ที่มาเป็นตัวบังคับอ่ะ คุณดีลกับคนไม่โสดหรือเปล่า เป็นไปได้นะ หมอมอง เพราะไพ่ขึ้น10ไม้อ่ะ ถ้าคนคนนี้ไม่โสด แล้วคุณก็ไม่ใช่ตัวจริงอย่างเงี้ย มันก็สมควรนะคะ ที่คนคนนี้จะต้องเลือกที่จะหันหลังให้คุณอ่ะ อันนี้เราพูดกันตามความเป็นจริงนะลูกดวง บางท่านที่เป็นพลังงานรักซ้อนมาฟังอาจจะ รู้สึกไม่โอเค แต่มันคือเรื่องจริงนะคะ มันคือไพ่เล่าเรื่องนะ ไม่ใช่ดวงของใครนะคะ ฟังขำๆพอ Three of Wands น่ะ เลข3มา รักซ้อนแน่เลย พวกคุณไปอยู่ในวังวนรักซ้อน คุณไปเจอกันที่สนามบินป่ะ คุณเป็นคนไทยที่บังเอิญไปทำงานที่เดียวกันที่ต่างประเทศ หมายถึงว่า เป็นคนไทยแต่ไปทำงานที่เดียวกันแล้วไปเจอกันที่นั่นน่ะ แล้วก็ได้สานสัมพันธ์กัน แต่ว่าคนคนนี้มีตัวจริงอยู่แล้ว ที่เมืองไทยอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่งั้นคุณก็เป็นตัวจริง แล้วคู่ของคุณไปสานสัมพันธ์กับคนอื่น แต่หมอมองว่าเป็นไปได้หมด ทุกประเด็นที่หมอเกริ่นมานะ เพราะไพ่ขึ้นทรี มันคือรักซ้อนนะคะ หรือไม่งั้นพวกคุณก็ดีลกันทางธุรกิจ แล้วก็ด้วยความสนิทจากธุรกิจมันเลยสานสัมพันธ์ มันเลยเถิดไปถึงความสัมพันธ์ในด้านของชู้สาวก็เป็นไปได้ ไปต่อค่ะ โอ้ ครอบครัว ทำไมไพ่ครอบครัวขึ้นอ่ะ <laughs> คุณกับคนคนนี้เคยเป็นครอบครัวกัน เคยมีโมเมนต์ดีๆร่วมกัน หรือเคย แพลนอนาคต อยากจะมีครอบครัว อยากจะลงหลักปักฐานด้วยกัน มีลูกด้วยกัน2คน อะไรอย่างเงี้ย สร้างครอบครัวด้วยกัน แพลนอนาคตไว้สวยหรู หรือว่าตอนนี้พวกคุณก็กำลังใช้ชีวิตแบบคู่สามีภรรยากัน ถ้าพวกคุณเป็นคู่กันอยู่แล้ว คนคนนี้จะไม่กระวนกระวาย ถูกไหมคะ หรือตอนนี้คุณกำลังคิดจะลงหลักปักฐานกับใครที่ไม่ใช่คนคนนี้หรือเปล่า คนคนนี้ก็เลยกระวนกระวายแทบบ้า คุณจะแต่งงานอย่างเงี้ย คนคนนี้รู้ข่าวอย่างเงี้ย ก็ได้นะ เอาจริง โอ้โห มาละ <laughs> คุณพระเกิดอะไรขึ้น เจ็บหนักกระอักเลือด หักหลังกันขั้นสุด หมดเนื้อหมดตัว เจ็บป่วย เจ็บปวด ถึงขั้นแอดมิดอ่ะ บางคนก็ถึงขั้นโดนปองร้าย เกือบเอาชีวิตไม่รอด ธุรกิจขาดทุนหมดเนื้อหมดตัว ครอบครัวพังทลาย ครอบครัวที่สวยหรูพังเพราะปัญหามือที่สามพังเพราะคนใดคนหนึ่งปันใจให้อีกคนพังเพราะต่างคนต่างไม่ซื่อต่อกัน ได้หมด เจ็บปวดรวดร้าวความสูญเสียค่ะ มีสุขก็ต้องมีทุกข์ มันคือสัจธรรมของชีวิตจริงๆ โอ้ไพ่ขึ้นสัจธรรมชัดเจน ตอง10นะวันนี้ พวกคุณเคยเป็นครอบครัวกัน ไม่ว่าพวกคุณจะมีพิธีแต่งงานกันหรือเปล่าก็ตาม แต่ว่าด้วยความสัมพันธ์อ่ะ มันเป็นฟีลครอบครัว แต่มันมีเหตุยุติ มันจบไปละ ขึ้น10ดาบเนี่ย มันจบแบบมีคนนึงอ่ะ ปางตาย คนนึงก็ตายแล้วเกิดใหม่ละ เหมือนตายในด้านความรู้สึกก็ได้นะคะ เอาจริงๆ ไพ่แบบนี้ก็คือตายในด้านความรู้สึกก็ได้ คือโดนทำร้ายขั้นสุดอะ เสียใจช็อกน็อกหมดสติเข้าโรงพยาบาล สูญเสียทุกอย่าง ทุกสิ่งอย่างที่สร้างมาร่วมกันพังทลายไปหมด พังเพราะความไม่ซื่อ พังเพราะรักซ้อน พังเพราะ การทรยศหักหลัง พังเพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทุจริต พังเพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโกง อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วอีกคนนึงก็คือเจ็บเจียนตายอะ เจ็บสุด หนักสุด ไพ่ขึ้นแรงนะ หมอบอกตรงเลย หรือไม่งั้นคนคนนี้ก็เนี่ยแหละค่ะ แทบบ้าแล้ว เหมือนคนบ้าเนี่ย เพราะคุณจะไปแต่งงานกับคนอื่นไง ทำอะไรไม่ได้เนี่ย ดิ้นพลาดพลาด และดิ้นพลาดพลาดไม่พอโดนมีดเสียบอีก ต้องอยู่กับความเป็นจริงนะคะ ต้องอยู่กับความเป็นจริง แล้วก็ต้องรับให้ได้ ต้องตั้งสติให้มาก แต่ที่แน่ๆหมอมองว่าคนคนนี้น่าจะหนัก ดีไม่ดีสติหลุดแล้ว ตอนที่เราเปิดไพ่กันเนี่ย สติหลุดเพราะว่าคุณไม่ให้อภัย คุณไม่คืนดี ไปต่อค่ะ โอ้โห ขออนุญาตปิด <laughs> หมอต้องปิดนะ The Lovers การที่พวกคุณได้มาเจอกันเนี่ย มันเป็นเรื่องของโชคชะตา ที่ผ่านมา ใครคนใดคนหนึ่งให้อีกฝ่ายเป็นตัวเลือก เหมือนกับว่าเข้ามาหาเพราะเหตุผล 1 2 3 คือไม่ใช่รักเสมอ อาจจะชอบ สเต็ปแรกอาจจะแค่ชอบ แต่พอได้รู้จักคุณจริงๆ มันไม่ใช่อ่ะ กลับรู้สึกผูกพัน แต่มาผูกพันในเวลาที่ผิด เพราะตัวเองก็มีตัวจริงอยู่แล้ว เป็นไปไม่ได้ พลังงานนะคะ เป็นคนทางไกล คุณดีลกับต่างชาติหรือเปล่าเนี่ย ใครเป็นชาวราศีกรกฎหรือเปล่าคะ มีใครเป็นชาวราศีกรกฎ คุณหรือใครคนนั้น คนคนนี้นะ ถ้าไม่งั้นคุณกับคนคนนี้ก็อยู่ห่างไกลกันมาก คนคนนี้อยากจะมาหาคุณใจจะขาดเลยนะ หมอมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ตั้งใจ ตั้งหน้าตั้งตาจะเดินทางมาหาคุณ ต่อให้พวกคุณจะอยู่ห่างกันแค่ไหนก็ตาม ต่อให้คนคนนี้จะ เครียดเรื่องคุณมากแค่ไหนก็ตาม ต่อให้คุณจะ ไม่ให้อภัย หรือต่อให้คุณจะปฏิเสธ หรือคุณจะ ทำอะไรก็ตามที่ทำให้คนคนนี้รู้สึกแย่ค่ะ บางทีก็อาจจะแค่ใช้คำพูดเงี้ย ปฏิเสธแบบนิ่มๆอ่ะ แต่คนฟังมันเจ็บอ่ะ เจ็บยิ่งกว่าโดนมีดเสียบเนี่ย ก็ได้ แต่คนคนนี้ก็ยังจะมา ก็ยังจะมา เพราะกระวนกระวายไงคะ มันไม่ได้อะ รู้ข่าวอะ คุณจะแต่งงานกับคนอื่นอย่างเงี้ย <laughs> คุณจะไปสร้างครอบครัวกับคนอื่นแล้วที่ไม่ใช่คนคนนี้อะ คนคนนี้รับไม่ได้ ปล่อยคุณไม่ได้ ให้คุณหายไปจากชีวิตไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ฟีลนะคะ เพราะคุณยังมีแรงดึงดูดไง เพราะคุณยังเป็นคนที่ใช่อยู่อะ ณ เวลาเนี้ย ไปต่อค่ะ โอ้ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ เนี่ย คนคนนี้จะขอเริ่มต้นใหม่กับคุณเลยนะ ขอโอกาสคุณเลยอะ ขอโอกาสจากคุณอะจะหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้คุณ เริ่มต้นใหม่นะ ขอโอกาสฉันนะ อะไรใดๆที่มันเป็นฟีลของการให้คุณยกโทษให้อะ คนคนนี้จะยอมอ่อนให้คุณก่อน จะยอมเข้าหาคุณก่อน ทั้งๆที่ในอดีตอาจจะไม่เคยเข้าหาคุณเลย อาจจะไม่เคยเห็นค่าคุณเลย อาจจะไม่เคยง้อคุณเลยก็ได้ หรืออาจจะไม่เคยใส่ใจคุณเลยก็ได้นะคะ คนคนนี้ไม่กลัวอะไรเลยนะ Seven of Wands ต่อให้เรื่องราวระหว่างคุณกับคนคนนี้จะมีอุปสรรค จะมีขวากหนามแค่ไหนคนคนนี้ก็จะสู้นะคะ สู้เพื่อที่จะไม่ยอมให้คุณหลุดมือไปอีกอะ คนคนนี้อาจจะรู้สึกว่าครั้งนี้เป็นโอกาสครั้งสุดท้าย ถ้าครั้งนี้ไม่ทำอะไรหรือครั้งนี้ปล่อยคุณไปเนี่ย ก็คือคุณจะหายไปจากชีวิตแบบถาวร หายไปแบบคนคนนี้ไม่มีโอกาสอีก เพราะคนคนนี้มีเซนส์ไงคะ ขึ้น The Magician เซนส์แรง สัมผัสได้ รับรู้ได้ รับรู้ได้ว่า ไม่ควรจะปล่อยคุณไป ไม่ควรจะให้คุณไป คุณไม่ควรจะให้คุณไปเป็นของใคร ยกเว้นของคนคนนี้คนเดียว คนคนนี้จะสู้ จะสู้ จะลุย จะไม่ท้อกับอุปสรรค ต่อให้จะต้องสู้เพียงลำพัง ก็จะสู้ จะพิสูจน์ให้คุณเห็น ใช้คำว่าพิสูจน์ก็ได้นะคะ ฟังดูดี ฟังดูดีนะ ฟังดูดีว่าจะพยายามเพื่อคุณ ใช้คำนี้ก็ได้ โอ้โห พยายามยังไงคะเนี่ย คนคนนี้ป่วยอยู่หรือเปล่าเนี่ย คิดมากเรื่องคุณมากเลยนะ ไพ่ขึ้น4ดาบ 10ดาบ คิดเป็นเอามากนะคะ ดีไม่ดีนะ คนคนนี้อาจจะป่วยหนัก คุณอาจจะไม่รู้ข่าวก็ได้ ถึงขั้นแอดมิดโรงพยาบาล แต่ว่าคือแบบ รักษาตัวออกมาแล้ว แต่ยังไม่หายดีอะ ตอนนี้เหมือนอยู่ในระยะพักฟื้นอะ ยังไม่แข็งแรงดีพอ แต่ใจเนี่ยอยากมาหาคุณมากนะ ขึ้น The Chariot เนี่ย อยากจะตะบึงรถ อยากจะแบบ เหยียบกดคันเร่งมาหาคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้ เพราะสภาพร่างกายไม่เต็มร้อย ตอนนี้ต้องอยู่เฉยๆก่อน ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของสภาพร่างกายก็ต้องติดปัญหาอะไรสักอย่าง ซึ่งทำให้คนคนนี้ยังขยับตัวมากไม่ได้ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะ แต่ถ้าคนคนนี้มีตัวจริงอยู่ มันก็ไม่สามารถจะมาได้อยู่แล้ว ถูกไหม ยกเว้นซะแต่ว่าคนคนนี้จะไม่มีใคร แล้วคุณก็ เหมือนคุณอาจจะ ก็อย่างที่บอก คนคนนี้อาจจะรู้ข่าวว่าคุณมีคนมาจีบเยอะอะ ไม่ได้อะ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ไม่งั้นเนี่ยเห็นไหม ไม่งั้นคุณหลุดมือแน่ เจ็บปวดนะคะ คนคนนี้เวลาคิดถึงคุณแล้วรู้สึกแย่นะ หมอมองว่าคนคนนี้ร้องไห้เลยแหละ เวลาที่นึกถึงคุณ อาจจะเป็นฟีลของคนที่ ตอนนี้โดนกระทำบ้าง หรือสำนึกได้ในสิ่งที่เคยทำกับคุณไว้ ในด้านของจิตใจ รับรู้ได้ว่า อ๋อ ความปวดใจมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อาจจะเป็นฟีลของคนที่ตอนนี้กำลังรับวิบากจากสิ่งที่ทำในอดีตกับคุณน่ะ แล้วก็ตัวเองมาเจอบ้าง คือไพ่ขึ้นอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นความรักอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นฟีลของคนที่โดนหักหลังอย่างนี้ก็ได้ พลังงานมันสามารถครอบคลุมได้หมด แต่ตัวคนคนนี้ที่แน่ๆตอนนี้หาความสุขไม่ได้ ต่อให้ภายนอกจะดูดีแค่ไหน แต่ในใจคนคนนี้ทุกข์ทรมาน หมอสัมผัสได้นะว่าคนคนนี้ทรมานใจ เจ็บปวดค่ะ เจ็บปวดแล้วก็เป็นฟีลของคนที่ ดีไม่ดีนะ ตอนนี้คนคนนี้อาจจะถูก หักหลัง ถึง3เรื่องพร้อมๆกัน เรื่องความรัก เรื่องคนรอบข้าง เรื่องงาน คือเป็นฟีลของคนที่เจอปัญหามาพร้อมกันอะเพราะไพ่ขึ้น Seven of Wands พลังงานนะคะ ทำสิ่งใดย่อมได้รับสิ่งนั้น หมอสัมผัสอย่างนั้นนะ สัมผัสจากหน้าไพ่ได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไพ่ไปเรื่อยๆ Judgment วิบากกรรม วิบากกรรมนะคะ เขากระวนกระวายใจเฝ้าคิดแต่เรื่องคุณ ห่วงคุณเหมือนคนบ้า คนคนนี้เข้าใจแล้วอะ ตื่นรู้แล้วว่า กำลังจะสูญเสียคุณ ซึ่งเป็น คนที่ดีคนหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งดีๆคนหนึ่ง ที่คนคนนี้ได้มาเจอ แล้วการที่ได้เจอกับคุณเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งอย่างมันถูกกำหนดมา คนคนนี้อาจจะเป็นฟีลของคน แต่หมอมองว่าคนคนนี้เชื่อในเรื่องเวรกรรม แต่อดีตมันคือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว แล้วไม่มีใครสามารถย้อนอดีตได้ ในอดีตคนคนนี้อาจจะทำอะไร หรือปฏิบัติอะไร หรือใช้คำพูดอะไรกับคุณแบบที่ ไม่ทันยั้งคิด แล้วมันไปทำร้ายความรู้สึกคุณ แล้วมันไปทำร้ายจิตใจคุณ แล้วมันทำให้คุณเสียใจ ซึ่งคนคนนี้ก็ มาคิดได้ในเวลานี้ เพราะไพ่ขึ้นตอนนี้ ไพ่ขึ้น Judgment ตอนนี้ แสดงว่าคนคนนี้ หมอมองว่าได้รับผลน่ะ จะต้องไปโดนทำอะไรที่มันแบบ พอโดนแล้วรู้สึกได้ว่า อ๋อ ตอนนั้นคุณก็น่าจะเป็น คุณก็น่าจะรู้สึกอย่างนี้ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย เหมือนมันคิดได้เองอะค่ะ เพราะไพ่ของคนคนนี้ขึ้น Magician นะ จริงๆ คนคนนี้เป็นคนที่ฉลาดนะ คนที่จะเป็นบ้าเพราะคุณเนี่ย หมอมองแล้ว เป็นคนโปรไฟล์ดีมีความรู้นะคะ ไพ่ขึ้น Hierophant เนี่ยจบระดับด็อกเตอร์เลยนะ เรียนสูงอะใช้คำนี้แล้วกัน Queen of Swords เป็นคนเด็ดขาด เป็นคนพูดตรง บางทีพูดอะไรออกไปก็ไม่คิดอะ ไม่คิดว่าคนฟังจะรู้สึกยังไง แล้วก็ไม่สนใจความรู้สึกคนอื่นด้วย แต่เป็นคนเด็ดเดี่ยวนะ เป็นคนเด็ดเดี่ยว แล้วก็อาจจะเป็นข้าราชการได้นะคะ เป็นคนในเครื่องแบบได้ มีภาวะความเป็นผู้นำสูง พลังงานแบบนี้นะ หมอรู้สึกว่าคนคนนี้ คือด้วยความที่ อยู่สูงกว่าคนอื่นน่ะ แล้วด้วยความที่มีคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาหลายคน บริวารที่อยู่รอบตัวคนคนนี้มันก็ต้องมีทั้งดีทั้งไม่ดี คนคนนี้เป็นคนที่มีแต่คนอยากเข้าหา แต่คนที่เข้าหาก็ไม่ใช่ว่าจะจริงใจกับคนคนนี้ไปทุกคนแล้วก็ทุกเรื่อง เข้าหาเพราะผลประโยชน์ เข้าหาเพราะ1 2 3ซึ่งคนคนนี้ก็สัมผัสได้ รับรู้ได้ แต่บางทีอะค่ะ ด้วยความที่ ค่อนข้างเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมากอะ ก็เลยทำให้ บางทีก็ตัดสินใจอะไร จากความรู้สึกส่วนตัวของตัวเองล้วนๆอะไม่ฟังเหตุฟังผล ไม่ฟังความสองฝ่ายเงี้ย พลังงานมันก็เลยทำให้คนคนนี้ตัดสินใจผิด โดยเฉพาะเรื่องคุณ โอ้โห ไพ่คู่ขึ้น พวกคุณมีความเป็นคู่กัน หรือ ในอดีต พวกคุณก็เป็นคู่กัน แล้วปัจจุบันก็อาจจะเป็นคู่กันก็ได้ อาจจะได้วนกลับมาหากันอีกนะคะ ไพ่ขึ้น Judgment เป็นไปได้ว่าถามว่าเป็นคู่แบบไหนอะ ได้หมดอะค่ะ ก็อย่างที่บอกอะ บางเคสบางท่านก็ต้องผ่านบททดสอบกันก่อน ตอนแรกเป็นคู่กรรม พอวนมาอีกทีก็เป็นคู่แท้ แต่มันจะแท้ได้ก็ต่อเมื่อต่างฝ่ายต้องโสดนะ คุณโสดทางนี้ก็โสด แต่ถ้าทาง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่อยู่แล้วเป็นไปไม่ได้ค่ะ ก็คือคู่กรรม คู่วิบาก อยู่ที่ความเป็นจริงในชีวิตคุณนะ ฟังคลิป คุณต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ ไพ่เล่าเรื่อง สิ่งที่คนคนนี้คิดกับคุณตอนนี้เวลานี้นะคะ มันเป็นความรู้สึกของคุณที่ไม่อยากจะเสียคุณไป เพราะว่าความดีในตัวคุณในหลายๆเรื่องหลายๆอย่างเนี่ย มันทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าโชคดีที่ได้เจอคุณ แต่จะเพราะอะไรก็ตามอ่ะ ในด้านของสิ่งไม่ดีที่คนคนนี้เคยทำกับคุณไว้อะ คนคนนี้ก็สำนึกผิด รู้สึกแล้วก็รับรู้ได้ เพราะตอนนี้ตัวเองก็กำลังรับผลจากสิ่งที่ตัวเองทำไว้อยู่ กำลังทรมานใจอยู่เพราะว่าไพ่ขึ้น3ดาบอย่างเงี้ยไม่มีความสุขหรอกค่ะ ต่อให้ฉากหน้าจะดูดีแค่ไหนแต่ในใจทุกข์เรื่องคุณไง แล้วคนคนนี้ก็พยายามจริงๆคนคนนี้ก็พยายามทำใจลืมคุณนะเอาตรงๆ พยายามให้วันเวลามันเป็นตัวฮิวเพราะคิดว่าถ้าผ่านวันเวลาผ่านไปเนี่ยอาจจะลืมคุณได้อาจจะ ทำใจเรื่องคุณได้อาจจะไม่ดิ่งไม่อะไรถึงคุณมากมายอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ลืม ปลอบใจตัวเองค่ะว่าเดี๋ยวก็ลืมแต่ยิ่งนานวันอ่ะมันกลับยิ่งไม่ใช่ พอได้รับรู้เรื่องคุณพอได้รู้ข่าวคราวของคุณพอได้รู้อะไรที่เกี่ยวกับคุณอ่ะคนคนนี้มีความรู้สึกว่า ฉันโชคดี โชคดีที่มีคุณเข้ามาในชีวิตโชคดีที่ได้รู้จักคุณ แต่ที่โชคไม่ดีคือไม่สามารถที่จะรักษาคุณไว้ได้ สำนึกได้เพิ่งคิดได้ทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นคนเฉลียวฉลาด เพิ่งตื่นรู้ใช้คำนี้ก็ได้นะคะ เพิ่งตื่นรู้ว่าได้ผลักไสคนที่ดีอย่างคุณออกไปจากชีวิตเพิ่งตื่นรู้ว่าได้ แบบ ได้ตัด ได้ทำร้ายใจตัวเองอะได้ตัด ได้ทรมานใจตัวเองอะ ทั้งๆที่รักคุณนะทั้งๆที่ผูกพันกับคุณแต่กลับ ไม่คิดจะรั้งคุณไว้ไม่คิดจะยื้อคุณไว้ไม่คิดจะรักษาคุณไว้อย่างเงี้ยกลับผลักไสไล่ส่ง ปล่อยให้คุณออกไปจากชีวิตเองคนคนนี้รู้สึกแย่มาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ต้องปล่อยให้วันเวลามันเป็นตัวฮิวไป อย่างที่บอกนะคะถ้าคนคนนี้โสดมันก็จะเป็นอีกเวนึงแต่ใจคนคนนี้อยากมาหาคุณ แต่มันติดไง ติดที่4ดาบติดที่6ดาบ คำว่าติดในที่นี้เป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะ มีคนปัจจุบันอยู่แล้ว ซึ่งมันไม่สามารถที่จะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องคุณอะ ให้มันเป็นไปตามใจที่ปรารถนาได้ 100% หรือไม่งั้นก็ติดงานหรือไม่งั้นก็ ถ้าคนคนนี้โสดก็อยู่ห่างไกลจากคุณนะคะบางเคสบางท่านก็อยู่กันคนละประเทศเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลา มันจะเป็นฟีลแบบนึก ทันใจเลยมันก็ไม่ได้ถ้าไปทำงานถูกไหมคะจะต้องมีเรื่องของเวลา พลังงานนะไพ่เล่าเรื่องนะคะคนคนนี้ ใจจดจ่อคิดแต่เรื่องคุณนะ ค่อนข้างคิดเรื่องคุณมาก กระวนกระวายใจนะคะเฝ้าคิดแต่เรื่องคุณ นอกจากจะเหมือนคนบ้าแล้วก็เป็นคนป่วยไปด้วยนะป่วยใจป่วยกาย ซึม ทรมานหาความสุขไม่ได้มีแต่ไพ่ดาบขึ้นอ่ะหมอมองว่าคนคนนี้อาจจะสุขภาพไม่ดี เป็นเกี่ยวกับโรคเลือดได้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยไพ่เล่าเรื่องสำหรับวันนี้ฟังดูอาจจะ dark หน่อยนะคะแต่ว่า หมอว่ามันน่าจะตรงกับชีวิตจริงของใครบ้างแหละหรือไม่งั้นก็อาจจะเฉียดหรือไม่งั้นก็อาจจะไม่ตรงเลยเป็นเรื่องธรรมดาของ การ ทำคลิปนะคะไพ่เล่าเรื่อง ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ฟังเพื่อ ให้ข้อคิดนะคะฟังเพื่อ เขาใช้คำว่าอะไรดีฟังเพื่อเป็นนิทานก็ได้อะเป็นนิทานจากไพ่อะค่ะซึ่งมันก็ไม่ได้ตรงอะไรกับชีวิตใครหรอกหมอไม่อยากให้ตรงกับชีวิตจริงของใครเพราะ มันจะเหมือนกับว่า มันเหมือนไปซ้ำเติมอะบางท่านก็อาจจะไม่อยากได้ยินอะไรที่มันเป็นเรื่องของอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นให้คุณรับแต่พลังงานดีเท่านั้นนะคะขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆการกดติดตามไลค์แชร์นะคะหมอการต้องขอบคุณจากใจจริงๆพระคุ้มครองทุกท่านบุญรักษาทุกๆคนพบกันใหม่นะคะคลิปหน้าแรนดอมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ